สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับนะครับ Isuzu D-Max ที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ครับใหม่เอี่ยมแน่นอนนะครับโอ้โหรถใหม่แค่ 20,000 กิโลนะ รถปี 2022 ครับ ใครถามหารถจัดทรงลงแม็กสเกิร์ตแต่งให้เรียบร้อยนะ จัดชุดแต่งให้ครบขนาดนี้นะครับ แล้วบอกเลยว่าคันนี้รถปี 2022 ครับ สวยขนาดนี้ครับพลาดไม่ได้สำหรับคันนี้ครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ ไม่มีที่ติไม่ตำหนิครับ พร้อม warranty ศูนย์ให้ลูกค้าเพียบแน่นอนนะ ย้ำว่าคันนี้ครับออกห้างป้ายแดงครับราคานะครับเฉียดแน่นอนนะ เยอะแน่นอนครับ แต่วันนี้พิเศษแน่นอนครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะ4ประตูเกียร์ออโต้นะ และไมล์น้อยปีน้อยคันนี้นะครับ บอกเลยว่า save เป็นแสนนะครับ มาดูกันหน่อยนะ นี่ครับผม Isuzu D-Max คันนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าครับ นี่ครับสเกิร์ตหน้านะ แต่งมาให้เรียบร้อยครับ สเกิร์ตเป็นสเกิร์ตลิ้นนะครับ ลิ้นแดงดำนะ เห็นไหมครับ ลิ้นแดงดำครับ ไฟตัดหมอกแต่งมาครบชุดนะครับวันนี้โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับ ไฟหน้ามาด้วยความสวยงามของเขาครับ multi-reflector นะข้างหน้าครับ กระจังหน้าเงาดำตัดแดงครับคล้ายๆ X Series นะ แต่เขาคือตัว S นะนี่ครับโอ้โห ไฟบอกว่าไม่มีเหลืองครับ ใหม่แน่นอนครับเพราะรถใหม่แค่20,000โลเท่านั้นเอง เป็นสีขาวธรรมดานะคันนี้นะครับอย่างสวยเลยนะ สภาพข้างหน้าถือว่าผมให้100%เต็มแน่นอนนะสำหรับคันนี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแม็กกันหน่อยนะ นี่ครับสเกิร์ตแต่งมารอบคันครับโอ้โหแม็กยังสวยครับอันนี้นะ Bridgestone นะยางครับผมโอ้โหแม็กยังสวยนะดิสเบรกใส่แลมโบเรียบร้อยอันนี้นะครับยางปีใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ แต่งมาให้ขนาดนี้เลยนะ ลูกค้าไม่ต้องแต่งเพิ่มครับ นี่เลยครับ สวยขนาดนี้เทียบไม่ได้นะ ซุ้มล้อครับเห็นชัดเจนนะ ทุกจุดของน็อตครับน็อตเดิมนะครับ ซุ้มล้อเดิมนะครับ ยางก็เดิมนะไมล์ยังน้อยอยู่เลย โอ้ยางพร้อมรถทีเดียวนะ สวยขนาดนี้นะครับสเกิร์ตนะครับนี่เลย สเกิร์ตแต่งรอบคันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันหน่อยครับ เห็นไหมครับ ติดสติ๊กเกอร์มันด้วย S Sporty นะคันนี้นะ คอนเซปต์ครับ เปิดมาภายกันหน่อยนะ โอ้โห นี่ครับ ความเดิมของเขาดูน็อตกันหน่อยนะ น็อตครับข้างหน้านะบอกเลยว่านะครับ ไม่มีถอดมาแน่นอนนะ สภาพน็อตเดิมครับอ่ะมาดูกันหน่อยคอนโซลหน้าไอ้ดานครับ นี่เลย โอ้โห ดูครับ เม็ดเต็มๆนะลูกค้า นี่ครับ รอยเม็ดกระดุมนะ บอกเลยว่าคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ warranty ได้เลยนะครับผมคันนี้นะ โอ้โหยังสวยนะคันนี้ครับ ดูน็อตหน่อยครับ น็อตช่วงประตูหลังครับ ไม่มีรอยถอดนะ ไม่มีรอยขันครับ สภาพน็อตนะครับ ดูทุกจุดนะ ขันไม่มีถอดไม่มีให้ลูกค้าดูชัดเจนเลยนะ ประตูหลังครับ นี่เลย โอ้โห เป็น4ประตูนะ กว้างมากคันนี้นะครับ สภาพแบบว่าสุดๆเลยทีเดียวนะ ความใหม่ยกให้เขาเลย100%เต็มแน่นอนครับ ดูกันหน่อยครับ นี่เลย ไม่มีนะรอยขันรอยไม้มีครับนี่ครับให้เห็นชัดเจนเลยนะเม็ดอาร์ทุกจุดครับเดิมนะครับมีรอยทุกอย่างจากศูนย์โรงงานทีเดียวนะคันนี้ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆครับ นี่ครับดูน็อตกันหน่อยครับด้านหลัง สภาพเดิมๆแบบนี้สวยขนาดนี้ครับพลาดไม่ได้ทีเดียวนะคันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะลูกค้า ช่วงล่างนะครับบอกว่ายางหลังก็เหมือนเดิมครับยาง Bridgestone นะแม็กแต่งเหมือนกันครบชุดเลยนะไม่มีเสริมแหนบคันนี้ครับ ให้ดูกันหน่อย แหนบไม่มีนะครับเพลาไม่มีครับคันนี้คือเดิมทั้งคันนะซุ้มล้อยังใช้ซุ้มล้อเดิมนะไม่มีการถอดเกิดขึ้นครับ ป้ายแดงมาแบบไหนแบบนั้นเลยนะคันนี้นะครับยางล้อเหลืองล้นๆเลยครับเพียบๆเลยนะคันนี้โอ้โหสเกิร์ตแต่งให้รอบคันนะ ด้านหลังครับนี่เลย มีสเกิร์ตแต่งให้รอบคันให้เรียบร้อยนะลูกค้าเหมือน X Series เลยทีเดียวนะแต่คันนี้คือ X Sporty ครับโอ้โหชัดเจนเลยนะนี่ครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยครับนี่เลย แต่งมาเพิ่มให้เรียบร้อยนะถ้าไม่มีนะครับ ความสวยขนาดนี้นะเปิดกระบะ liner มาครับ จะเห็นชัดเจนนะครับกระบะ liner นี่คือเดิมทั้งคันนะนี่ครับ ไม่มีรอยเจาะคอกมานะไม่เสริมแหนบเจาะคอกมาเลย กระบะ liner เดิมทั้งคันนะคันนี้นะครับสวยขนาดนี้ครับดูกันหน่อยครับ โหสภาพแบบเอี่ยมแน่นอนนะ ไม่ได้ใช้งานหนักมาเลยทีเดียวนะคันนี้ครับเพียบแน่นอน ไฟท้ายครับนี่เลยเหลี่ยมปกติครับ สเกิร์ตแต่งรอบคัน ยางครับ ยางแม็กนะดูยางอะไหล่กันหน่อยเห็นไหมครับยางอะไหล่นะครับยังไม่มีท่อเดิมนะเห็นไหมครับยางอะไหล่ก็จะเป็นยางอะไหล่เดิมนะลูกค้า นี่ยางอะไหล่เดิมแล้วก็ท่อเดิมด้วยคันนี้ ไม่เน้นแต่งแบบ รุนแรงครับแต่แต่งแบบความสวยเลยคันนี้นะ มาดูห้องโดยสารหน่อยครับ ห้องโดยสารข้างในครับโอ้โหกว้างมากครับ นี่ครับสภาพเดิม 100% เต็มแน่นอนนะ ห้องโดยสารข้างในครับอย่างสวยเลย จะเห็นชัดเจนว่าคันนี้ครับสภาพแบบกริบแน่นอน น็อตทุกจุดต้องเดิมนะครับนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยครับ นี่คือ Isuzu D-Max นะครับผม4ประตูปี22เกียร์ออโต้นะครับเห็นไหมครับผม ตัว P นะ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูกันหน่อย สตาร์ทขึ้นมาแล้วเครื่องเงียบมากครับ นี่ครับมาดูข้างในกันนะครับหน้าจอนะครับ หน้าจอข้างในดูกันหน่อยครับโอ้โหนี่ครับยังสวยนะติดให้เรียบร้อยครับ มี navigator ในตัวด้วยนะโอ้โห มี navigator ในตัวครับเพลงเพราะแอร์เย็นครับเกียร์ออโต้นะคันนี้นะอย่างสวยนะครับ นี่ครับปุ่มกดได้เลยนะ เป็น navigator ฟังเพลงเพราะ touch screen ได้นะครับ มีกล้องให้ดูกันหน่อย มีกล้องหลังให้ด้วยนะคันนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากครับนี่ครับเพียบเลย ติดกล้องหลังให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านี่เลยครับยังสวยเลยกล้องหลังเรียบร้อยนะ โอ้โหดูครับดูไมค์กันหน่อยครับไมค์แค่ 22,900 กิโลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ครับ ห้องโดยสารกว้างมากครับบอกเลยว่าออกป้ายแดงครับได้แค่เก๋งเล็กนะแต่มาผมได้4ประตูออโต้ครับโอ้โหสวยขนาดนี้ครับเราต้องอย่าพลาดห้องเครื่องนะไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นไงบ้างครับ เรามาดูครับข้างหน้ากันต่อนะครับนี่เลยนะโอ้โหบอกแล้วห้องเครื่องครับสภาพโดยรวมแล้วบอกว่าที่เด็ดเลยทีเดียวนะคันนี้ ห้องเครื่อง 100% เต็มเลยนะลูกค้าครับคันนี้นะเครื่อง 1.9 ครับอันนี้โอ้โหสุดยอดมาก150แรงม้านะ นี่ครับ Isuzu DDI นะเครื่องเดิมๆแบบนี้นะ น็อตครับทุกจุดนะดูกันหน่อยครับซ้ายหน้าครับเป็นไงบ้างนะฝากระโปรงครับไม่มีถอดนะด้านในด้านนอกครับกิฟแน่นอนนะสภาพฝากระโปรงครับ ไล่ลงมาครับผมนี่คือคานหน้านะคานหน้าด้านซ้ายครับโอ้โหถือว่าน็อตเดิมๆครับเห็นชัดเจนนะเพียบๆมาเลยมาเรียงๆทีเดียวนะครับนี่ครับมอกครับผมบริษัทอีซูซุมอเตอร์นะนี่ครับตีบาร์โค้ดมาเลยครับไม่มีสนิมเลยเดิมๆให้เห็นทีเดียวนะแบตเตอรี่ครับจัดให้ใหม่แน่นอนนะอันนี้นะถ้าซื้อกับผมนะครับทุกจุดทุกอาร์ตนะไม่ทำแบตเตอรี่ครับนี่ครับ หม้อน้ำแอร์นะมีรอยแต้มครับปกติเลยนะเดิมๆคานหน้าทุกจุดครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะว่าสภาพห้องเครื่องคานหน้านะ น็อตทุกจุดเดิมหมดครับโหเพียบเลยมาดูด้านขวากันครับนี่ครับคานหน้าด้านขวาครับ เพียบๆครับนี่โอ้โห ฝากระโปรงครับไม่มีรอยขันมาเลยนะลูกค้าคันนี้ครับ ฝากระโปรงไม่มีขันขึ้นมาเลยให้เห็นชัดเจนนะ นี่ครับโอ้โหความเดิมของเขานะดูฝากระโปรงกันหน่อยครับยังบินรอยอาร์ตนิ่มๆอยู่เลยนะ คลิปๆอยู่เลยคันนี้ให้ดูกันหน่อยครับแผ่นกันรองกันรอยนะไม่มีรอยฉีกขาดจากหนูกัดแน่นอนครับ สภาพรอยหนูกัดไม่มีมาเลย นี่ครับ นี่คือความสวยของเขานะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ครับโหสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้ครับ ห้องเครื่องโดยสารเพียบแน่นอนนะ หม้อนงหม้อน้ำครับ น้ำยาแอร์นะดิสเบรก ABS ครับครบพร้อมทีเดียวนะ ความเดิมเขา 100% เต็มคันนี้บอกเลยว่าซื้อมือสองครับแต่ warranty ศูนย์ให้เลยครับคันนี้3 ปี 100,000 กิโลนะศูนย์อีซูซุยังดูแลอยู่เลยนะลูกค้าคันนี้ โอ้สำหรับคันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะ นี่ครับสวยขนาดนี้นะครับ Isuzu D-Max คันนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่า ออปชั่นครบชุดแน่นอนนะครับลูกค้าเทียบไม่ได้เลยทีเดียวนะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับพี่นี่เลยสวยขนาดนี้ Isuzu D-Max ปี 2022 ครับโอ้โห ดูรวมๆหน่อยครับ ปี 22 คันนี้นะไม่แค่ 20,000 กิโลเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะย้ำว่าออกป้ายแดงนะแค่เก๋งเล็กพี่แต่มาหาผมคันนี้นะพี่เสร็จแน่นอนครับ มาเดี๋ยวเรามาฟังราคากันหน่อยนะสำหรับราคาท่านนี้ครับ ราคา Isuzu D-Max คันนี้นะ รถปี 22 นะครับเงินสดตัดโปรพิเศษแน่นอนนะใครมีแบงค์สิบนำมาแลกครับส่วนลด 100,000 บาทคันนี้เลยเพียงแค่ 579,000 บาทครับคันนี้งวดผ่อนต่อระยะที่ 9,000 กว่าบาทครับได้ 4 ประตูออโต้ไปขับเลย สนใจนะครับผมทักมาด่วนเลยนะครับ @CCCA หรือติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับพี่ที่ 094 ครับ 526 0324 ครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะ รีบจะรีบจองด่วนเลยนะเพิ่งมามันมาเลยทีเดียวครับวันนี้ สวยขนาดนี้ครับ Isuzu D-Max โอ้โห สนใจนะครับทักมาด่วนเลยครับวันนี้กราบสวัสดีครับ